เรียนคณิตศาสตร์กับครูชัยกันนะครับทุกคนมาเลย
สวัสดีครับทุกคนก็มาต่อกันข้อที่2เลยนะครับยังอยู่กับเลขยกกำลังนะครับแจกแต้มกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเลขยกกำลังนี่นะครับสำหรับข้อนี้นะครับจำนวนในข้อใดมีค่ามากที่สุดครับ สังเกตว่าช้อยเนี่ยทั้ง4ตัวเนี่ยเลขฐานไม่เหมือนกันเลยแต่สังเกตดูดีนะครับมีบางตัวที่เราสามารถทำให้เลขฐานเหมือนกันได้อย่างเช่นนี้นะครับ จากความรู้ข้อที่1เลยนะครับเราสามารถเปลี่ยน4นะให้กลายเป็น2ได้มันจะมีประโยชน์อะไรมาลองดูนะครับจาก4ยกกำลัง8เรารู้แล้วว่าไอ้4น่ะมันคือ2คูณ2หรือเขียนอีกรูปหนึ่งก็คือ2ยกกำลัง2เลยนะครับ ซึ่ง2ยกกำลัง2เท่ากับ4นะครับเราก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2คูณทั้งหมดยกกำลัง8นะครับหรืออีกรูปหนึ่งก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง16นั่นเองข้อนี้ ก็เขียนอีกรูปหนึ่งก็จะเป็น2ยกกำลัง16เห็นอะไรไหมครับ ข้อ3กับข้อ1เลขฐานเหมือนกันแต่เลขชี้กำลังตัวเนี้ย น้อยกว่าตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาหาข้อที่มากที่สุดข้อที่1ก็น้อยกว่าข้อที่3อยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อที่1ไม่มีทางถูกแน่นอนตัดช้อยไปเยอะ1ช้อยนะครับไปดูข้อที่เหลือครับ ข้อ3กับข้อ2กับข้อ4นะครับตัวเลือกที่2กับตัวเลือกที่4อันนี้3กำลัง7อันนี้9ยกกำลัง4ซึ่ง เราก็รู้อีกแหละว่า3ยกกำลัง2มีค่าเป็น9นะครับเพราะฉะนั้น9เราก็เขียนอีกรูปหนึ่งก็คือ3ยกกำลัง2ทั้งหมด อันนี้3กำลัง2เป็น9แล้วนะครับทั้งหมดยกกำลัง4นะครับ อีกรูปหนึ่งก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง2คูณ4เป็น8 3ยกกำลัง8เทียบกันครับ ตัวนี้เขียนรูปใหม่ได้เป็น3ยกกำลัง8เทียบกับข้อ2ครับอันนี้ฐานเหมือนกันคือ3อันนี้ยกกำลัง7ตัวนี้ยกกำลัง8เพราะฉะนั้นข้อ2น้อยกว่า ข้อ4แน่นอนนะตัดทิ้งไปเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้เหลือช้อยที่3กับช้อยที่4นะครับ ปรากฏว่าดูตรงนี้ครับเลขชี้กำลังเท่ากันนะฮะแต่ว่าเลขฐานต่างกันแค่นี้เพื่อนๆหรือนักเรียนทุกคนก็คงจะรู้แล้วติดคำว่าเพื่อนๆนะครับ ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่ามันแบบ ตัวไหนจะมากกว่านะครับ ทายครับ ตัวที่มีค่ามากกว่าจะมากกว่านะครับแต่ข้อนี้คือเฉลยข้อ3ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนแบบไม่เชื่อนะครับลองเดี๋ยวลองพิสูจน์ดูสักอันหนึ่งก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆไม่ต้องเอายกกำลัง8หรอกมันไกลเกินไปเอาแค่4ยกกำลัง2เปรียบเทียบกับ3ยกกำลัง2ดูเนี่ยครับเลขชี้กำลังเหมือนกันคือ2เหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบให้ดู4ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่ครับก็คือ4คูณ4 4คูณ4เป็น16นะครับเขียนให้เห็นชัดก็ได้ ก็คือ4คูณ4เป็น16เทียบกับ3ยกกำลัง2ก็คือ3คูณ3เท่ากับ9เห็นไหมครับเอาแค่เลขยกกำลัง2เราก็รู้แล้วครับว่า ตัวฐานมากกว่านะจะมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราก็จะได้คำตอบว่าข้อที่มีจำนวน มีข้อใดมากที่จำนวนในข้อใดมากที่สุดก็คือข้อ3นั่นเองนะครับรับไปอีก5คะแนนครับ ทำได้ไหมครับ